หาหลานน้อยไม่เจอ ก็ตามหาได้ล่ะ แล้วว่าอยู่ไหน เนี่ย มานอนอยู่นี่ มานอนอยู่ในตู้ มาเร็ว มาเร็ว ออกมาเร็ว อย่านอน ออกมาเร็ว ไป ออกมาเร็วเร็วเร็ว แล้วยายจะเอาได้ยังไงเข้าไปอยู่ในตรงนั้นน่ะ ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ทำไม
ไม่
มันร้อน ออกมาเร็ว
ไม่ ไม่
เร็ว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  แล้วหนูเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เข้าออกมา ออกมา
ไม่
จะไม่ได้ยังไง เร็ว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 
ได้
ยายจะไปกินข้าวแล้วนะ มามา ไปกินข้าวปะ
ไม่
ออกมาเร็ว มามีมาแล้วปะ
ไม่
มาเร็ว โอ้ พี่นิเยียมาแล้ว ออกมาเร็ว
ไม่
เอา เร็วเร็ว มามาลูกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วแม่พากันมาแล้วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาดูการ์ตูนเร็วเร็ว ออกมาลูกออกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วคนเก่งเร็วๆยายจะพาไปไหนวะ ไปเล่นน้ำไหม มามา ยายพาไปเล่นน้ำปะ เร็วเร็วเร็ว ยายหิวข้าวแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่ นี่
ออกมาเร็วเดี๋ยวยายจะให้ดูการ์ตูนเร็วเร็วเร็ว
นี่แน่
มาลูกมา
นี่แน่
เอา มามาเร็วเร็วเร็ว
นี่แน่
มาเร็วเร็วปั่นจักรยานไป เร็วเร็ว ปั่นจักรยาน กินมัมมัมมา กินมัมมัม อู้น่ะมามี่โคตรมามี่โทรมาแล้วเร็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 ว ออกมามาลูกมา มาเร็วเร็ว เร็ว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 คนเก่งมาเร็ว ยายไม่มีปัญญาเลี้ยงหลานเลย เรียกหลานยังไงก็ไม่ออกมา มามามา เร็วเร็วเอาไม้เลียวไหม เร็วเร็ว อุ้ยไม้เลียวเข้าไปละเร็วเร็วเข้า มามา มาลูกมาเร็ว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 ตาจอนหิวข้าวแล้วเร็วเร็วเข้า เร็วๆลูกเร็วๆมา มาเร็วๆครับเร็วๆออกมาเร็ว มา เร็วจะไปกินข้าวแล้วเร็วๆออกอยู่ตรงนั้นมันร้อนลูกออกมาเร็ว ออกมามีดมาเร็วๆเร็ว งั้นทำไงดียายโทรหาตำรวจไหม ยายโทรหาตำรวจมาเอาออกไหม เร็วๆเร็วๆ มา มาลูกมาเร็วๆเร็วเร็ว เร็วครับเร็วๆ มันร้อนลูกออกมาเร็ว อุ้ยรถใครมา อุ้ยลุงทอมทำจักรยานเสร็จแล้ว ลุงทอมเสร็จจักรยานแล้วใช่ไหม ลุงทอมเสร็จแล้วมาเร็วเร็ว ไปเอารถจักรยานเร็วเร็วครับ โอ้ เร็วเร็วเร็วจะได้ปั่นจักรยานละเว้ยมา ออกมา มามอบตัวซะโดยดี โอเคไหนรถลุงทอมไหนรถทำเสร็จแล้วไปเอารถไป บูไป เร็วเร็ว ลุงทอมซ้ำเสร็จแล้วใช่ไหม นั่นเสร็จแล้วไป จักรยานเสร็จแล้วเร็วๆก็ ไป
ไปไหน
ส้มไปไหนไป รองเท้าก็ไม่ใส่ไป ตามรถไป ตามรถ
เอาตัง
ลุงทอมทำเสร็จแล้ว อ๋อ หนูจะได้ขี่จักรยานละ ไป เสร็จแล้ว เอาปั้นบัตรนี่ ปั้น ดูนี่คนกับจักรยานนี่
พับเป็นไหม
คนละอย่างเลย
ลมพับนะ
เห็นไหม
ดัน
ลม